สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอินก็มีธุรกิจนะคะที่ชื่อว่าแอปพลิเคชันมีตังนะคะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้รับรู้นั่นเองแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะเพราะว่าถ้ามองข้ามไปนี่คือแบบว่าเสียดายมากเลยนะคะก็คือตัวนี้นะคะอินไม่ได้มาขายของแต่อินจะมาชวนให้ทุกคนเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะแอปพลิเคชันมีตังลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะเพียงแค่ 2,699 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนก็จะได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้แล้วนะคะที่สำคัญก็คือแอปพลิเคชันนี้นะคะเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานนี้เองแล้วก็กระแสตอบรับคือดีมากสมัครสมาชิกคือดีมากบอกกันเลยว่าอินเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่อง แอปพลิเคชันแล้วก็เรื่องการที่จะแบบว่าลงทุนอะไรแบบนี้เลยเป็นคนที่ไม่เชื่อเลยนะคะเพราะว่าอินก็ค่อนข้างที่จะดูมาดีแล้วพอสมควรนะคะถึงจะกล้ามาแนะนำให้เพื่อนๆฟังแล้วที่สำคัญก็คืออินโพสไปไม่นานเนี้ยคือมันมีรายได้เข้าแล้วทุกคนโอ้มหัศจรรย์งานสร้างมากที่สำคัญนะคะการลงทุนของเราคือจะบอกกันเลยว่าทุกคนบอกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเสียเงินด้วยธุรกิจทุกอย่างนะคะก็คือการลงทุนนั่นเองนะคะที่สำคัญก็คือตัวนี้คือเสียน้อยได้มากนะคะที่สำคัญก็คือเราสามารถรับรายได้จากแอปพลิเคชันนี้นะคะสูงสุดถึง 60% เลยนะคะที่สำคัญก็คือมีการจ่ายเป็นขั้นตอนนะคะสูงสุดถึง12ขั้นทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบดีมากแล้วเป็นข้อเสนอที่เราใจมากและที่สำคัญคือที่ทุกคนกังวลมากๆเลยเชื่อว่าจะเป็นเรื่องถูกต้องตามกฎหมายไหมบอกกันเลยนะคะว่าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวนี้คือเช็คมาดีแล้วแล้วที่สำคัญก็คือโค้ชนะคะที่เขาชวนอินมาทำเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจนี้นะคะอินก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเขาเนื่องจากว่าเขามีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงมากแล้วที่สำคัญคือเขากล้าเอาหน้าของเขาออกรับเองเลยที่สำคัญคือเขาประสบผลสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งอย่าเรียกว่าระดับหนึ่งเลยหลายระดับเลยนะคะเพราะว่ารู้จักมานานมากๆเลยคือพี่เขาเป็นอะไรที่ไว้ใจได้แน่นอนเลยนะคะอินถึงกล้าทำถ้าเป็นคนอื่นชวนอินอย่างเงี้ยบอกเลยนะว่าไม่มีทางกล้าทำเลยต่อให้คุณจะมาจากไหนก็ช่าง ถ้าชวนแล้วอินไม่มั่นใจเนี่ยอินคือไม่กล้าที่จะทำด้วยเลยนะคะตัวนี้คือถูกต้องตามกฎหมาย 100% ที่สำคัญก็คือการลงทุนของเราไม่สูญเปล่าลงทุนเราก็จะได้อาหารเสริมนะคะมาแบบนี้นะคะเป็นชุดแบบนี้เลยถึงเราทำไม่สำเร็จเราก็จะได้อาหารเสริมมากินบำรุงนะคะให้สวยให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นและที่สำคัญก็คือ เขามีสอนการตลาดนะคะทุกขั้นตอนเลยในกลุ่มนะคะ How to มีตังนั่นเองถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่จะศึกษาแล้วก็สนใจที่จะลงทุนกับธุรกิจนี้นะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์นะคะแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยบอกเลยนะคะว่าการลงทุนครั้งนี้ คือมันดีมากๆเลยที่สำคัญคือสำหรับใครที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเนี้ยมันก็จะเคยมีนะคะธุรกิจลูกโซ่มีแอปหนึ่งนะคะที่เป็นแอปเถื่อนมาจากประเทศจีนนะคะซึ่งเขาสร้างรายได้ไปเยอะมากๆแล้วก็คนไทยนะคะร่วมสมัครเนี่ยหลายล้านคนมากๆเลยนะคะที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกเนาะแอปเถื่อนก็จะโดนปิดแล้วก็โดนจับนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไป คือคิดดูว่าขนาดแอปเถื่อนเนี่ยยังสามารถสร้างกำไรได้มหาศาลขนาดนั้น และอันนี้คือแอปที่ถูกกฎหมายนะคะทุกคนคิดดูนะคะว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่มีอนาคตแค่ไหนแล้วจะดีกว่าไหมถ้าเราเริ่มณตอนนี้นะคะ ถ้าเราได้เริ่มณตอนนี้ และเราก็จะมีลูกทีมนะคะของเราเอาสักไม่ถึงต้องไม่ต้องล้านคนเหมือนเขาก็ได้เอาแบบขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยแบบเหมือนอีเนี่ยโพสไปโพสไปอย่างเงี้ยอาจจะมีสักพันคนหมื่นคนเราก็สามารถที่จะได้รับรายได้นะคะทุกวันเข้าอีกหนึ่งกระเป๋าแล้วก็มันเหมาะสำหรับธุรกิจเนี้ยมันเหมาะสำหรับช่วงโควิดแบบนี้คือเราไม่ต้องไปเจอผู้คนเราอยู่บ้านและมือถือเครื่องเดียวหรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเราก็สามารถที่จะรับเงินได้ทุกวัน มหัศจรรย์แค่ไหนทุกคนเอาจริงลองเลยนะคะและที่สำคัญไม่ต้องซีเรียสเลย 2,699 บาทของเราเนี้ยถ้าเราทำไม่สำเร็จเราโพสต์ไปเนี่ยเรามีกลุ่มสอนการตลาดต่างๆเราโพสต์ไปอย่างน้อยเราก็ได้อาหารเสริมมากินก็ถือซะว่าเราซื้อสุขภาพแล้วก็ซื้อความสวยของเราก็ยังได้นะคะไม่ต้องคิดมากสมัครเลยนะคะทุกคนอินจะให้ลิงก์ไลน์นะคะ อยู่ข้างแปะเอาไว้ข้างบนแล้วกันนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากไปต่อนะคะก็จะมีเข้าไปสู่การสอนการตลาดโดยการอัปเกรดนะคะซื้อสินค้านะคะจากบริษัทนะคะก็คือสินค้าเนี่ยที่เราซื้อจากบริษัทก็จะเป็นรายได้จากบริษัทนะคะที่จะมาปันผลให้เรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการลงทุนนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามเลยยิ่งในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เงินน้อยๆแต่ว่าเราได้ผลตอบรับสูงสุดนี่ถึง 60% 12 ขั้นกันเลยทีเดียวนะคะใครสนใจก็คลิกนะคะแล้วก็จัดการเลยนะคะสมัครเลยโอเควันนี้ก็จะมาแนะนำแค่นี้นะคะเดี๋ยวมีไงก็จะมาอัปเกรดให้ฟังนะคะทุกคนไปกันแล้วนะคะ